ฉะนั้นปกคลิปมันคือส่วนที่ เป็นบอกเล่าเรื่องราวอยู่หน้าวิดีโอแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องเอาเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องวิดีโอในการตัดต่อซึ่งไม่ต้องนะคะหรือใครจะทำก็ได้ไม่ผิด ปกก็คืออยู่ส่วนปกเนื้อเรื่องก็คืออยู่ส่วนของเนื้อเรื่องนะคะคนละจุดกันเวลาอัปโหลดทางฝั่ง YouTube ก็คือเอาปกขึ้นไปได้เลยหรือบางคนยังไม่ได้ทำปกเวลาโหลดวิดีโอนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เราสามารถปิดส่วนตัวไว้ก่อนก็ได้นะคะปิดส่วนตัวไว้ก่อนก็ได้แล้วพอเราเซตขึ้นทุกอย่างเซตปกแล้วเซตชื่อคลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยกด ให้มันแบบสู่สาธารณะได้นะคะในส่วนของ YouTube ส่วนในฝั่งของ Facebook เนี่ย Facebook Profile ยังไม่สามารถที่จะทำปกขึ้นไปได้ ยังทำไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็น Facebook Fanpage สามารถที่จะเปลี่ยนปกได้นะสามารถเปลี่ยนปกได้ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Creator Studio ซึ่งตอนนี้มันเนี่ยไม่บางท่านเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วแต่บางท่านก็ยังสามารถที่จะใช้ได้หรืออีกจุดหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนปกได้นะคะก็คือเว็บไซต์ที่เป็น Business Suite นั่นเองนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนปกใน Facebook ได้ทั้งตัวที่มันเป็นเพจนะคะแต่โปรไฟล์จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนปกได้โปรไฟล์ยังทำปกไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เขาเข้ามาดู ในเพจของเรา พอกดคำว่าวิดีโอเนี่ยเขาจะเห็นปกก่อนคนดูจะเห็นปกก่อน นะคะจะเห็นปกคลิปวิดีโอก่อนหรือบางทีเขามาไถฟีด ดูที่หน้าเพจของเราถ้าเราทำปกไว้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูของเราว่าเห็นเนื้อเรื่องของเราว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่ในส่วนประกอบของปก Facebook นะคะมันจะมีลักษณะแบบนี้คือล่าสุดเนี่ย เราทำปก 16:9 ขึ้นไปก็จริง แต่เวลาไถฟีด มันจะเห็นสัดส่วนของปกคือ 1:1 มันจะเห็นสัดส่วนแค่นั้น แสดงว่าถ้าเราทำ 16:9 ไปอ่ะแล้วเอาไปใส่ปกใน Facebook อ่ะมันจะเห็นแบบล้นๆมันจะเห็นแบบอะไรวะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปไอตัวที่มันเป็นเมนูคำว่าวิดีโอรวมโอเคมันเห็นปกเต็ม 16:9 จริงแต่ในฟีดเวลาเขาไถขึ้นฟีดเราอะเข้ามาดูเพจเราปุ๊บแล้วก็ไถลงไถลงไถลงอย่างเงี้ยไล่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 ดูอย่างเงี้ย เขาจะเห็นแค่1:1ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะคะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างแล้ววิธีการไอ้พวกเนี้ยมันละเอียดยิบย่อยเลยให้ไปลองสังเกตดูว่าเอ้ยจริงเปล่าที่ครูป้อมบอกอะไรเงี้ยนะ